ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7439 ความอดทนของอูปอลินเริ่มหมดลง เขาอยากรีบเข้าไปจัดการทุกคนข้างใน จบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด แต่คิคุจิโคเฮสุนัขผู้ภักดีรีบห้ามเขา พร้อมเตือนว่า เจินเยินห้ามร้อนใจ เรดาร์ของพวกเขาครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่าปกติมาก แสดงว่าพวกเขาอยู่ในภาวะเตือนภัยระดับสูง ข้อมูลเรดาร์และเฝ้าระวังอาจถูกส่งต่อไปให้รัฐบาลสหรัฐแบบเรียลไทม์ หากท่านลงมือตอนนี้ ภาพในกล้องวงจรปิดจะไปถึงเพนตากอนก่อนท่านจะเข้าไปเสียอีก ถ้าพวกเขารู้ตัวตนที่แท้จริงของท่าน ท่านจะยิ่งเดือดร้อนมากกว่านี้ อูปอลินกัดฟัน ถามว่า คุณบอกพวกเขาติดต่อได้ง่ายไม่ใช่หรือ เหตุใดจู่ๆพวกเขาจึงระแวงขนาดนี้ คิคุจิโคเฮส่ายศีรษะ ตอบว่า เจินเหยิน ผู้น้อยก็ไม่เข้าใจ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานีวิจัยในแอนตาร์กติกาซับซ้อนกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีก ความสัมพันธ์ยิ่งดีมากกว่า เพราะพื้นฐานของพันธมิตรระหว่างประเทศ ในทวีปแอนตาร์กติกา มีความรู้สึกพึ่งพาและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ตามปกติ เมื่อเราไปที่สถานีวิจัยอเมริกา จะมีคนออกมาต้อนรับพวกเรามากมาย แต่ไม่เคยระแวงมากขนาดนี้มาก่อน อูปอลินขมวดคิ้ว พูดว่า หรือพวกเขารู้เรื่องอูฮั่นกง คิคุจิโคเฮดูงุนงงไม่แพ้กัน ไม่น่าจะใช่ใช่ไหม พวกเราทุกคนสาบานจะจงรักภักดีต่อท่านเจินเหยิน จะไม่เปิดเผยออกไปแม้แต่คำเดียว อูปอลินได้แต่พึมพำว่า แปลกมาก อะไรทำให้พวกเขาระแวงมากขนาดนี้ ขณะอูปอลินกำลังคิดหนัก ไม่ทราบควรทำอย่างไร ลำแสงสองสายปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเข้าใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ เครื่องบินขนส่งของอเมริกามาถึงในที่สุด เวลาเพียง2 ชั่วโมงกว่า เครื่องบินของพวกเขาบินด้วยความเร็วเต็มที่ จากฐานทัพทหารในอเมริกาใต้มายังน่านฟ้าเหนือทวีปแอนตาร์กติก เมื่อเห็นเครื่องบิน คิคุจิโคเฮอุทานด้วยความตกใจว่า โอ้ ไม่นะ เครื่องบินอเมริกันมาแล้ว อูปอลินถามว่า เครื่องบินอเมริกันสามารถบินมาแอนตาร์กติกาในฤดูกาลนี้ได้ด้วยหรือ คิคุจิโคเฮตอบว่า เครื่องบินจากสายการบินเอกชนและเครื่องบินโดยสารทั่วไปไม่มีทางทำได้ ที่สามารถบินเหนือแอนตาร์กติกาฤดูกาลนี้ได้ต้องเป็นเครื่องบินทหารแน่นอน อูปอลินพลันตื่นตระหนกขึ้นมาทันที คุณหมายความว่ากองทัพอเมริกันมาที่นี่ พวกเขามาทำอะไรที่นี่ คิคุจิโคเฮส่ายศีรษะ ตอบว่า ผู้น้อยไม่ทราบพวกเขามาทำอะไรที่แอนตาร์กติกา แต่คิดว่าพวกเขามาสนับสนุนสถานีแมคเมอร์โด อูปอลินขมวดคิ้ว พวกเขามาสนับสนุนสถานีแมคเมอร์โด เช่นนั้นหมายความว่าพวกเขามาเพื่อป้องกันพวกเราหรือ ใช่ คิคุจิโคเฮพยักหน้า พวกเขาต้องระแวงเราแน่นอน อูปอลินสบถออกมา ไม่น่าเป็นไปได้ ทำไมพวกเขาระแวงเรามากขนาดนี้ ทันใดนั้น เครื่องบินเปิดประตูด้านท้าย ร่มชูชีพเริ่มถูกทิ้งจากด้านหลัง คิคุจิโคเฮหน้าซีดด้วยความตื่นตระหนก ทหารพลร่ม พวกอเมริกันเสียสติแล้ว ตามสนธิสัญญาแอนตาร์กติกา ห้ามประเทศใดส่งทหารหรืออาวุธมาแอนตาร์กติกา แต่พวกเขากลับส่งทหารพลร่มมาโดยตรง ทันทีที่เขาพูดจบ ร่มชูชีพขนาดใหญ่กว่าร่มชูชีพปกติหลายเท่ากางออกทันที ขาทั้งคู่ของคิคุจิโคเฮอ่อนแรงด้วยความหวาดกลัว เจินเหยิน พวกเขามาอย่างไม่เป็นมิตร ถึงกับส่งอาวุธหนักมาที่นี่ อูปอลินโกรธเคืองสุดระงับ เขาใช้เวลาหลายวันเดินทางด้วยรถสโนว์โมบิลกว่าจะมาถึงบริเวณสถานีแมคเมอร์โด ตอนนี้ที่หมายอยู่ตรงหน้า แต่พวกอเมริกันกลับส่งทหารมา บทที่ 7440 สถานการณ์เช่นนี้ ต่อให้โจมตีโดยตรงก็ไร้ประโยชน์ เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือควบคุมทีมวิจัยทั้งหมดของสถานีวิจัยอเมริกันโดยไม่ให้ศัตรูรู้ตัว แต่เมื่อศัตรูหวาดระแวง แม้เขาสามารถควบคุมทุกคนตอนนี้ ศัตรูจะส่งกองกำลังมาอย่างต่อเนื่อง เขาคนเดียวไม่อาจต้านทาน ดังนั้นเขาถามคิคุจิโคเฮว่า ตามความเห็นของคุณ ตอนนี้เราควรทำอย่างไร คิคุจิโคเฮตอบโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย สิ่งดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้คือต้องหนีโดยเร็วที่สุด ไม่สามารถเผชิญหน้ากับชาวอเมริกันโดยตรง อูปอลินโกรธจัด ถามด้วยความโมโหว่า หมายความว่าเรามาเสียเวลาเปล่าหรือ คิคุจิโคเฮพยักหน้า พูดว่า เจินเหยิน แค่เสียเวลาเปล่าไม่เป็นไร สิ่งที่ผู้น้อยกลัวที่สุดคือเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่การปกป้องสถานีแมคเมอร์โด ถ้าพวกเขาตามเราทัน สอบถามพวกเรามาทำอะไรจะเป็นเรื่องยุ่งยาก สถานการณ์ของอูฮั่นกงต้องถูกเปิดเผยแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้น อูปอลินเร่งเร้าโดยไม่ลังเล เร็วเร็วเร็ว กลับกันเดี๋ยวนี้ เราไม่อาจจับไก่ไม่ได้ยังต้องเสียข้าวเปลือก อูฮั่นกงเป็นฐานที่มั่นของอูปอลินในแอนตาร์กติกา มีทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นเหล่านั้น เป้าหมายการสำรวจแอนตาร์กติกาของเขาจึงจะมีหลักประกันขั้นพื้นฐาน ความปรารถนาจะขยายอาณาเขตและเพิ่มกำลังคนของเขาตั้งบนสมมติฐานที่ว่าทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นทำงานเต็มกำลังแล้ว ดังนั้นเขายอมรับความล้มเหลวของการขยายอาณาเขตครั้งนี้ได้ แต่สิ่งที่เขาไม่อาจยอมรับได้อย่างเด็ดขาดคือ ความล้มเหลวนี้จะทำให้อูฮั่นกงตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นรถสโนว์โมบิลทั้งขบวนหยุดทันที หันหลังเร่งความเร็วไม่หยุดหย่อน เวลานั้น ผู้บัญชาการทหารสหรัฐบนเครื่องบินขนส่งลำแรกได้รับข้อความจากสถานีวิจัย สิ่งที่แสดงบนเรดาร์ ยานพาหนะที่ใกล้เข้ามาทั้งหมดหันกลับและจากไปแล้ว สีหน้าผู้บัญชาการทหารสหรัฐเคร่งขรึม พูดอย่างเย็นชาว่า วิ่งหนีเร็วขนาดนี้ ยิ่งพิสูจน์ในใจพวกเขาต้องมีแผนร้าย กองกำลังชุดที่สองรีบไปตามเส้นทางที่คาดว่าพวกเขาต้องผ่าน เตรียมสกัดกั้นพวกเขา ฉันจะนำหน่วยซีลที่เหลือและสมาชิกคณะผู้แทนเจรจาญี่ปุ่นมุ่งหน้าไปสถานีโชวะของญี่ปุ่น ทิ้ง M142 ไว้1คันปกป้องสถานีแมกโมโด ส่วนอีก2คันที่เหลือให้ตามฉันไปสถานีโชวะของญี่ปุ่น หัวใจของวาตานะเบโกโร่แทบจะกระดอนออกมาด้วยความหวาดกลัวเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาเห็นหน่วยซีล50 นายที่มาปฏิบัติภารกิจด้วยสายตาตัวเอง ยังมีรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ2คัน หากพวกเขานำกำลังพลและอุปกรณ์ที่เหลือไปสถานีโชวะ พลังการยิงนี้มากพอจะทำลายล้างทั้งสถานีได้หลายครั้ง หากเกิดการปะทะจริง ชาวอเมริกันจะไม่ก่อการสังหารหมู่หรือ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง กลัวสถานการณ์จะบานปลายจนควบคุมไม่ได้ กลยุทธ์ปัจจุบันของอเมริกาในปัจจุบันไม่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นอีกต่อไป ข้อกำหนดของเพนตากอนคือ ต้องแน่ใจในความปลอดภัยของสถานีแมกเมอร์โดก่อน จากนั้นเมื่อความปลอดภัยได้รับการรับรองค่อยจับกุมสมาชิกทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นทั้งหมดทันที พวกเขามุ่งมั่นจะค้นหาเรื่องราว2ประการ ประการแรก เหตุใดพวกเขาทรยศต่อประเทศชาติ และประการที่2พวกเขากำลังค้นหาอะไรในทวีปแอนตาร์กติก หากความลับทั้งสองไม่ถูกเปิดเผย เพนตากอนจะไม่ยอมปล่อยมือแน่นอน ดังนั้นเมื่อพวกของอูปอลินหลบหนีจากไป ภารกิจของพวกเขากลายเป็นต้องจับกุมสมาชิกทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นทั้งหมด เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ10 บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ